สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้คุณป้อมมีเคสอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ก็ วันนี้มีเคสเรื่องของการดูแล ถ้าเป็นพี่ก็ต้องเป็นไตอยู่แล้ว ส่วนใหญ่พี่จะดูแลลูกค้าเรื่องไตเนาะวันนี้มีเคสมาเรื่องของการดูแลสุขภาพหลังวัยเกษียณ
ค่ะ ค่ะ
ของพี่คนนี้คือคนที่เขาไปเห็นพี่มาจาก YouTube ก็คือสามี
อืม
ตอนนั้นอายุ
ค่ะ
65 เนาะแต่เขาไม่กล้าคุยเขาก็เลยไปบอกให้ภรรยาโทรมาคุยกับพี่
ค่ะ
แต่การคุยของพี่เนี่ย
ค่ะ
พี่ก็จะให้เขาเปิดโฟนคุยเลยจะได้
อืม
ทั้งคนป่วยเองแล้วก็คนดูแลจะได้รับข้อมูลไปพร้อมกันเลย เคสนี้เขามาเจอพี่ตั้งแต่
ค่ะ
ปี 19 เนาะปีนี้ก็ปี
ค่ะ
21 แล้วเนาะ
ค่ะ
ถึงเดือนกันยานี่ก็2 ปีเต็มแล้ว
ค่ะ
ตอนที่เขามาพบกับพี่นี่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานน้ำตาลสะสมอยู่ที่
อืม
7.4 เนาะ
อื
ค่า
ม
BUN อยู่ที่ 44 CR อยู่ที่
อื ม
2.11 แล้วก็ GFR อยู่ที่
อืม
3.2 32.11 ก็จะเรียกว่าอยู่ระยะ
ค่ะ
3 ปลาย
ปลายปลาย3 ปี
ปลายละอีกนิดนึงก็จะตกไประยะ
ค่ะ
4 ละซึ่งตรงเนี้ยคือเขากลัวมากอันนี้คนหลังวัยเกษียณเนี่ยเขาก็กลัวที่จะต้องไปฟอกอะนะเราก็
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูจากค่าของเสียเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะกับคนปกติที่สองคนตายายต้องไปทานอาหารนอกบ้านนี่มัน control อาหารค่อนข้างลำบาก นี่
ค่ะ
ช่วงนั้นคาดหวังเขาก็อยากจะฟื้นฟูเร็วๆอ่ะ
อืม
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายก็เราก็ใช้สูตรเดิมเลยก็คือประจำเลยก็คืออูมิ 2 ฮาร์ด 1ใช่อันนี้คือสูตรสำเร็จเลยที่ถ้าคนที่ต้องการผลเร็วเนาะเรา
อืม มีสอง อืม ค่ะ อ่า ฟื้นฟูเร่งด่วนเลยอืม
ใช่เราก็เสนอชุดนี้ไปให้เขาหน้าที่ของเราคือหน้าที่เสนอ
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่การตัดสินใจคือหน้าที่ของเขาเขาก็ตัดสินใจเอาตามที่คุณป้อมบอกเลยแต่ช่วงแรกๆเราก็ขอให้ไปทานอาหารนอกบ้านก็จริงแต่ขอให้เลี่ยงเรื่องของการเลือกทานอาหารหน่อยก็เป็นเรื่องปกติคือชอบไปกินปิ้งปิ้งย่างๆมันง่ายเนาะก็ขอืให้หลีกเลี่ยงแล้วก็ลดหน่อยเราก็ค่อยๆปรับกันไปแบบเนี้ยช่วงนั้นเขาจะตรวจ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ ม อืม ค่ะ
3-4 เดือนครั้ง
ค่ะ
สิ่งที่พี่ประทับใจเคสนี้คือก่อนหน้านี้ จะกลัวการไปตรวจ
ค่ะ
แต่เขาอะเลิกกลัวมาตั้งแต่ปีแรกแล้วนะ เขาจะมีแนวคิดว่าอยากจะไปตรวจเพื่อให้รู้ผลว่ามันดีขึ้นแล้วเขาจะมีความสุข
อืม
happy ไงเขาจะสั่งชุดใหญ่เนี่ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ค่ะ
ตรงเวลาเป๊ะ
เออ
อ่ะมาแล้ว ตรงเวลาเป๊ะคือคนที่ดูแลกันแล้วเวลาที่คุยกับเขาเนี่ยคือ
ค่ะ
คือเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากจะได้อารมณ์นี้เลยคือเขาคุยกันเสียงน่ารักแล้วแบบว่า คือเป็นครอบครัวที่แบบน่ารักอ่ะดูแลกันด้วยความรักรู้เลยว่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวนี้เขาต้องสุขภาพดีมากๆเลยเพราะว่าด้วยสิ่งแวดล้อมเขาดีเนาะ ก็จริงๆตามนั้นเลยก็ผ่านมาวันนี้เขาเพิ่งส่งผลตรวจมาให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วค่าของเสียเขาดีตั้งแต่ปีที่แล้วละเริ่มปี20ก็ดีแล้วเขาก็ยังทานต่อเนื่องนะคะ
อืม อืม
ก็มาวันนี้วันสุดท้ายที่เขาเพิ่งส่งมาให้นี่คือน้ำตาลสะสมก็อยู่ที่ 6.5 BUN เนี่ยไม่เกิน20มานานละเป็นปีละ
อื ม ค่ะโอ
แล้วก็
้
CR เนี่ยก็ไม่เคยเกิน 1.2 มาก็มาเป็นปีละ
อืม
เรื่องของคือเขาเริ่มทำความเข้าใจของการทานให้พอดีอ่ะ ไม่ทานเกินอ่ะ
อืม
ไม่ทานตามอารมณ์เรียกว่างี้ไม่ทานตามอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
หรือทานตามอารมณ์ได้แต่ไม่ถึงขนาดมากเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าการทานมากนี่มันจะเป็นโทษ
อืม อืม ค่ะ
นะก็ประมาณเราก็บอกเขาแบบนี้เนาะ เขาก็ไปทำแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผลที่วันนี้คือจะบอกว่าพี่สองคนเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะกลัวการที่พี่เกริ่นไปเมื่อกี้คือเขาจะกลัวการไปตรวจใช่ไหม
ค่ะ
แต่หลังจากปี20มาเนี่ยเขามีเวลาเขาจะไม่ได้ไปตามนัดนะ คือถ้าเขาผ่านไปแล้วไปตรวจจะเห็นได้ว่าวันนี้ Data ที่พี่ส่งไปอ่ะ มันจะบวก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 ซึ่ง Data จะเยอะมากเยอะกว่าเคสอื่นมากเพราะว่าโดยปกติจะ3เดือน4เดือนครั้ง
ค่ะ
ตามหมอนัดถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นเคสใหญ่แรงๆเนาะหมอก็จะนัดห่างไปแต่อันนี้จะมาถี่มากถี่จนพี่ต้อง
ค่ะ อา
delete บางช่วงออกไปเยอะมากเอาแต่ปัจจุบันไว้
ค่ะ
ก็เขาดีใจมากเลยซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็อายุ66ย่าง67แล้วนะ
ค่ะ
ถ้า GFR กลับมา 83.1 นี่ถือว่า ดีมากจาก
โอ้โฮ
32.11 ขึ้นมา
โอ้โฮ
พร้อมกับอายุที่มากขึ้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะจริงๆมันต้องสวนทางถูกป่ะอายุมากขึ้นค่า GFR ต้องลดลง
ค่ะ เออ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่
เขาก็เลยแบบว่ามีความสุข
โอ้โฮ
happy คือเขาคุยว่าไปตรวจมาทุกครั้งที่ส่งผลตรวจมาเนี่ยอันนี้พี่ประทับใจมากเลยคืออยากให้ทุกคนที่ดูแลสุขภาพหรือได้ดูวิดีโอของพี่ชุดเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คืออยากให้รู้ถึงความสำคัญของการไปตรวจ คือเราเสียเวลาแค่เขาไปตรวจเอกชนไงเสียเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแต่สิ่งที่ได้มาคือเราจะรู้ว่าสุขภาพเราเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม
ดีขึ้นหรือแย่ลงแย่ลงเราก็ปรับได้ทัน
อืม ใช่
ถ้ามันดีขึ้นมันก็จะมีผลทางด้านจิตใจมากๆวันนี้ที่พี่ประทับใจอยู่2อย่างคือ1เพื่อนๆในกลุ่มเกษียณเขาจะชมว่า2คนนี้ทำไมดูแบบว่าสดใสซึ่งตามที่เรารู้ดูแลลูกค้าอยู่แล้วคนที่ทานเจลเป็นปีเนี่ยหน้าตาก็จะเด็กอ่อนเยาว์แล้วก็ผิวก็จะดี
ค่ะ อื ม จะสดใสกว่ารุ่นเดียวกัน
ใช่ผิวก็จะดีแล้วที่สำคัญคือ
อา
สมัยก่อนน่ะแฟนเขาจะทานชุดรักษาไตอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ปกติแล้วเวลาเขาจะสั่งเยอะเนี่ยพี่ก็จะแถมตัวนี้ไปให้ด้วยเขาจะสั่งทีนึงก็6กล่องใช่ไหมพี่ก็จะแถมตัวนี้ในตัวนี้มันจะมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะเขาก็เพิ่งจะรู้ว่าอ้าวเจลมีสีอื่นด้วยเหรอจากโบชัวตัวนี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะอันนี้ก็คือก็เลยอยากจะมาบอกว่า ถ้าลูกค้าสั่ง4กล่องขึ้นไปแนะนำให้ส่งตัวนี้ไปด้วยเพราะว่า คนที่ดูแลเขาก็ต้องการมีสุขภาพดีนะเพียงแต่เขาไม่รู้เขาบางคนเขารู้จักแค่อูมิ
ค่ะ อา
สรุปแล้วก็คือว่าเคสนี้เขาก็ได้ไปบอกต่อลูกค้าให้พี่เพราะเขาจะมีกลุ่มเพื่อนเกษียณอ่ะก็
ค่ะ ค่ะ
happy ไปเป็นขยายเป็นครอบครัวไปเลยเพราะว่า พอตัวเองประทับใจแล้วก็อยากให้ญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆที่รักมีความสุขมีสุขภาพที่ดีไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะวันนี้พี่ก็เลยเอาเคสดีๆมาฝากค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเคสนี้ค่ะคุณป้อมสวัสดีค่ะ